ค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะไอซ์นะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับ หก สิ่งนะคะที่แม่ค้ามือใหม่นะคะ ต้องมีนะคะ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ ช่วงแรกๆที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะ ช่วงนี้เนาะก็การเป็นแม่ค้าออนไลน์นี่นะคะ ทุกคนหันมาสนใจกันเยอะมากๆเลยนะคะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าอย่างแรกนะคะแม่ค้าออนไลน์ควรมีอะไรบ้างนะคะทุกคนอย่างแรกนะคะไอซ์นะคะก็จะให้แบบแนะนำเลยนะคะ เป็นพวกกล่องพัสดุค่ะ เราไม่จำเป็นต้องตุนมากนะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์มือใหม่ อย่างต่ำแล้วก็ควรมีกล่องพัสดุนะคะ ประมาณสองแพ็คนะคะทุกคน แพ็คหนึ่งก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ที่ไอแบบว่าสั่งสั่งมาก็จะมี ยี่สิบ ชิ้นนะคะ ต่อแพ็คนะทุกคนก็อย่างต่ำก็เอามีไว้สองแพ็คตุนไว้ก็ดีนะคะสำหรับแม่ค้ามือใหม่นะคะ อย่างที่สองเลยค่ะ ก็คือเป็นสติกเกอร์เทปแบบนี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นคำแบบว่าขอบคุณนะคะสำหรับติดหน้ากล่องที่เราแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ว่าแม่ค้ามือใหม่แบบช่วงแรกๆที่เรายังไม่ค่อยมีงบอะเราไม่จำเป็นต้องมีอันนี้ติดนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องติดนะอันนี้นะ แต่ว่าพอแบบว่าแต่ว่าอันเนี้ยติดไว้น่ารักน่ารักแล้วก็แบบว่าขอบคุณนะคะ ลูกค้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าช่วงแรกๆอ่ะไอ้ยังไม่แนะนำให้ทุกคนซื้อมานะคะ แต่ว่าพอเรามีทุนอะไรเงี้ยเราขายของได้จริงเราอะไรเงี้ยเราค่อยซื้อมานะคะสำหรับเทปอันนี้นะคะ เทปคำขอบคุณนะคะ เทปคำขอบคุณตัวนี้นะคะ หาซื้อได้นะคะใน Shopee นะคะ ทุกคนหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ มันจะมีอยู่นะคะ ทุกคนก็สามารถดูได้เลยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะคะ จะสั่งจากทาง Shopee มากกว่านะคะ ทุกคน อย่างที่สามนะคะ ก็เป็นนี้ค่ะทุกคน เป็น เอ่อเครื่องปริ้นนะคะไร้หมึกนะคะ นี่เลยก็ใช้การแบบการชาร์จแบตนะคะ ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเครื่องปริ้นหมีนะคะ เพราะว่าแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อย่างไอนะคะ ไอก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยใช้ง่ายแล้วก็ราคานะคะค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ทุกคนช่วงแรกๆนะคะ ที่ขายนะคะ ก็ไม่แนะนำให้เป็นการพิมพ์นะคะ ก็ให้เป็นการเขียนเอานะคะ ทุกคนใช้ปากกานะคะ เขียนไปตรงหน้ากล่องแบบว่าพัสดุได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องแบบว่าเครื่องปริ้นไอตรงนี้มานะคะ ถ้าเรายังแบบว่าไม่มีงบพอนะคะ เพราะว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะพอเราขายของได้มีงบเมื่อไหร่แล้วเราค่อยซื้อก็ได้นะคะสำหรับเครื่องปริ้นอันนี้นะ ต่อมานะคะมีเครื่องปริ้นใช่ไหมทุกคนคือแบบมันก็ต้องมากับไอเนี้ยคู่กับเอ่อตัวกระดาษปริ้นของเขานะคะ คือถ้าหมดเนี่ยมันจะปริ้นไม่ออกแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนไส้กระดาษข้างในนะคะ ก็คืออันนี้ก็แกะออกมาได้เลยนะคะ ถ้าแบบว่าใครอยากรู้วิธีนะคะ สามารถ search ใน YouTube หรือว่า Google หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าบางร้านนะคะ เขาจะมีสแกน คิว อาร์ Code ให้เฉพาะร้านนะคะ วิธีใช้เขาจะมีให้นะคะ ทุกคนแต่ละร้านก็อาจจะมีให้นะ ร้านไอซ์เนี่ยเขาก็มีแบบว่าสแกน คิว อาร์ Code วิธีใช้เลยนะคะสำหรับแบบว่าของร้านเขานะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะอย่างที่สี่นะคะก็คือปากกาสีค่ะทุกคนเอาไว้เขียนนะคะถ้าแบบว่าสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากเขียนหน้ากล่องนะคะก็มีกระดาษ เอ สี่ นะคะเขียนลงกระดาษ เอ สี่ โดยเขียนปากกาสีนะคะเพื่อที่จะแบบว่าออเดอร์นี้สีนี้ออเดอร์นี้สีนี้อะไรเงี้ยก็มันจะได้มีความน่ารักเก๋ๆขึ้นแต่ว่าไม่แนะนำให้เป็นสีอ่อนนะคะให้เป็นสีเข้มแบบที่เขียนแล้วสามารถเห็นชัดเจนนะคะเพราะว่าการส่งพัสดุจะไม่ผิดพลาดนะคะการการส่งพัสดุผิดพลาดนะทุกคนนี่เลย นี่ค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นอย่างที่ห้านะคะเอ๊ะ อ๋ออย่างที่ห้าค่ะอย่างที่ห้าค่ะทุกคนก็อย่างที่ห้านะคะก็จะเป็นสินค้านะคะในการที่เราจะขายนะคะก็คือบอกลูกค้าให้ชัดเจนว่าเราขายอะไรนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะร้านเราต้องเป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยมีแบบว่าอะไรรายละเอียดต่างๆนะคะนี่ก็จะเป็นสินค้าที่ไอขายนะคะก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นลิปสติกนะคะทุกคนก็คือใครอยากได้สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะใต้ลิงก์นะคะเดี๋ยวอาจจะมันจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะใต้ใต้ใต้ไอเนี่ยเดี๋ยวไอจะทิ้งลิงก์ไว้ไว้ไว้ให้นะคะทุกคนเพราะว่าทุกๆคลิปนะคะไอจะทิ้งทั้งลิงก์เอ่อ ไอ จี ส่วนตัว ไอ จี ขายของ ไอ จี ลงคลิปอะไรเงี้ยก็คือไอจะทิ้งไว้อยู่แล้วนะคะทุกคนก็สามารถไปตามได้นะไปส่องได้นะคะแล้วก็ฝากนะคะกดติดตามเอ่ออะไรนะร้านร้านขายไอด้วยนะคะทุกคน ไอ จี ขายของนะคะก็ฝากติดตามนิดนึงนะคะขอบคุณค่ะนี่เลยนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะที่ไอขายนะแล้วก็ไอใช้เองด้วยนะคะนี่ใช้โทนเนอร์ วี ซี นะคะนี่คือหน้าสดนะคะก็ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่เลยนะคะไอกล้าพูดเลยนะคะว่าโทนเนอร์ วี ซี ตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะใครอยากรู้รายละเอียดอะไรก็สามารถทักมาสอบถามก่อนได้นะคะตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะพร้อมส่งนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะก็จะเป็น prop ถ่ายรูปนะคะสำหรับไว้ถ่ายสินค้านะคะทุกคนไอขออนุญาตหยิบนะคะ นี่เลยค่ะก็ที่ไอซ์ซื้อมานะคะก็จะเป็นพวกถ้วยต่างๆช้อน นี่ก็จะเป็นช้อนน่ารักน่ารักนะคะนี่เลยเอาไว้แบบว่าแบบว่าถ่ายรูปเป็น prop นะคะ prop น่ารักน่ารักเวลาเราลงรูปอ่ะมันจะได้แบบว่า ไม่ไม่โล่งจนเกินไป อย่างอันนี้จะเป็นจานรองแก้วนะคะแต่ว่าไอซ์อ่ะเอ่อเอามาเป็น prop ถ่ายรูปนะคะก็เก๋ๆนะคะน่ารักนะคะเป็นลายไม้แท้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นจานกลมนะคะจานกลมหรือว่าลายไม้พวกเนี้ยหรือว่า prop ต่างๆอ่ะช่วงแรกๆไอก็ยังไม่แนะนำนะคะให้ทุกคนเนี่ยซื้อมาแล้วถ่ายรูปเลยเพราะว่ามันต้องเอ่อใช้เวลาในการลงทุนนิดนึงนะคะสำหรับ prop นี้นะคะเราถ่ายที่โล่งแจ้งนะคะใช้แสงแดดดิแบบว่าเป็นตัวไอเนี่ยเป็นตัวกำหนดก็ได้นะคะทุกคนไม่จำเป็นต้องมี prop นะคะช่วงแรกๆที่เราขายนะคะก็อันนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานค่ะทุกคนก็คือไป เอ่อไปบิ๊กซีมานะคะ เห็นเขาขายหน้าบิ๊กซีก็เลยช่วยอุดหนุนนะคะ ก็จะเป็นตะกร้าสานแบบนี้นะคะ ซึ่งไออยากได้มานานมากๆ แต่ว่าไอเพิ่งจะมาได้เอ่อพวกแบบจานไม้อะไรเงี้ย แต่ว่าไออยากได้แบบพวกตะกร้าสานไอก็เลยจัดมาสามชิ้นนะคะ เมื่อวานที่ไปบิ๊กซีมานะ ได้มาประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่คือ หก สิ่งนะคะ ที่แม่ค้าออนไลน์ควรมีนะคะ ทุกคน ใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไอจะมาตอบหรือว่าอธิบายเกี่ยวกับการขายหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้แนะนำได้นะ หรือว่าจะให้แบบว่าพูดอธิบายเริ่มต้นการขายยังไงดี ถ้าเราจะเริ่มขายของออนไลน์นะคะทำยังไงดีอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไอจะมาทำให้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะหมดไปแล้วนะ แล้วก็ไอนะคะ ขอฝากร้าน ไอ จี ขายของไอไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไอจะทิ้งชื่อ ไอ จี ร้านนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจิ้มลิงก์เลยนะคะ ก็จิ้มลิงก์ได้ที่ใต้ข้างใต้นี้นะคะ ก็จะมีตัวสามเหลี่ยมอะไรตรงนั้นใช่ไหม มันจะมีตรงนั้นนะคะ ให้จิ้มตรงนั้นไปนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ ไอ จี ต่างๆเนาะ ไอไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะก็ข้างใต้นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ทุก ไอ จี ที่ไอเล่นแบบว่าปัจจุบันนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามไอด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องการสอบ
ก็เข้าโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวไอนะคะ ไว้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้ไอกะว่าจะมารีวิวชุดของมสวประสานมิตรใช่ไหม แต่ว่าไออะยังไม่ได้ชุดนักเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวรอได้ชุดนักเรียนให้ครบก่อน ไอก็จะมารีวิวทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงการสอบเข้านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็วันนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมนะคะ อุดหนุนกันด้วยนะ